โอเคนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาถอนเงินนะครับจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบแปด บาทนะครับเข้าในส่วนของ True Money Wallet เนาะส่วนใครที่อยากได้เงินนะครับจำนวนนี้นะครับก็ดูคลิปวิดีโอนี้ให้จบเนาะเดี๋ยวผมก็จะพามาหาในส่วนของเงินจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบแปด บาทนะครับต่อวันเลยเนาะโอเคนะครับ ใครนะครับที่ดูคลิปวิดีโอนี้อยู่นะครับบนหน้าจอมือถือของท่านผู้ชมนะครับก็จะมีตัวนี้นะครับที่ผมชี้ไปเนาะสามเหลี่ยมเล็กเนี่ยกดเข้าไปหนึ่งทีนะครับจากนั้นเลื่อนลงมาสักเล็กน้อยนะครับก็เห็นคำว่าลิงก์ตรงลิงก์สีฟ้าเราก็กดเข้าไปตรงลิงก์สีฟ้าได้หนึ่งทีนะครับกดเข้าไปเลยนะครับ จากนั้นนะครับหลังจากที่เราเนี่ยกดเข้ามานะครับหน้าแรกที่มันขึ้นก็คือหน้าต่างประมาณนี้นะครับเราก็กดคัดลอกรหัสได้เลยนะครับตัวนี้นะครับกดคัดลอกไปหนึ่งทีนะครับ โอเคคัดลอกปุ๊บนะครับมันก็ขึ้นคัดลอกเรียบร้อยเราก็เลื่อนลงมาสักเล็กน้อยนะครับก็เห็นตรงดาวน์โหลดและก็เข้าร่วมตัวนี้นะครับเราก็กดเข้าไปหนึ่งทีเลยนะครับกดเข้าไปปุ๊บนะครับ มันเนี่ยก็จะพาเรานะครับเด้งเข้าไปสู่หน้าในส่วนของ Google Play Store นะครับแล้วก็เห็นในส่วนของหน้าแอปพลิเคชัน TikTok นะครับก็คือเราก็สามารถที่จะกดติดตั้งได้เลยนะครับหลังจากที่เนี่ยกดลิงก์เข้ามาตามที่ผมบอกแล้วเนาะใครที่ทำอย่างนี้นะครับก็จะได้รับในส่วนของ ศูนย์จุดห้า บาทเนี่ยฟรีไปเลยนะครับแต่ใครที่ดาวน์โหลดแล้วเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะครับโอเคกดเข้ามาตรงเปิดได้เลยนะครับเพื่อที่จะเข้าสู่หน้าแรกของแอปพลิเคชันนะครับกดเปิดได้เลยนะครับย้ำนะครับว่าเพื่อนๆคนไหนที่ดูคลิปวิดีโอนี้นะครับเป็นผู้ใช้ใหม่เนาะยังไม่เคยเล่นแอป TikTok มาก่อนนะครับก็ทำตามผมได้ทุกขั้นตอนเลยเนาะ ไหนนะครับที่ ยังไม่ทำการสมัครนะครับก็แนะนำให้สมัครใหม่ทั้งหมดเลยนะครับก็คือเราก็ต้องสมัครใหม่ในส่วนของการยืนยันด้วย เอ่อ Gmail เนาะก็แนะนำสำหรับผมก็คือให้เพื่อนๆเนี่ยนะครับล็อกอินนะครับหรือว่าทำการสมัครใหม่เนาะหลังจากที่เพื่อนๆเนี่ยทำการสมัครเสร็จแล้วนะครับก็กดเข้ามาตรงฉันนะครับตัวนี้ได้เลยนะครับหรือเพื่อนๆนะครับที่สมัครใหม่เนี่ยมันก็จะขึ้นตรงเช็คโบนัสตรงนี้นะครับแล้วกดได้เช่นกันนะครับหรือว่าใครจะกดตรงฉันก็ได้เนาะ พอกดตรงฉันปุ๊บนะครับ ก็รอสักครู่มันก็จะขึ้นหน้าต่างประมาณนี้นะครับเพื่อนๆเนี่ยก็กดตรงด้านบนได้เลยนะครับตรงสีเหลืองนี้ตรงนี้นะครับที่ผมชี้ไปด้านบนเนาะโอเคกดเข้าไปหนึ่งทีเลยนะครับ กดเข้าไปปุ๊บนะครับมันก็จะพาเราเนี่ยเด้งเข้าไปสู่หน้าต่างประมาณนี้เนาะ โอเคนะครับมันก็จะเด้ง เข้าสู่หน้านี้นะครับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ทำการสมัครใหม่เนี่ยมันก็จะได้รับในส่วนของเอ่อ นะครับ ศูนย์จุดห้า บาทตามที่ผมบอกตอนต้นคลิปได้เลยนะครับก็คือเราจะได้รับฟรีนะครับก็ต่อเมื่อเราดาวน์โหลดเหมือนผมเนาะโดยการกดลิงก์ผ่านเข้ามานะครับแล้วก็ดาวน์โหลดติดตั้งอะไรให้เรียบร้อยเนาะหลังจากที่เพื่อนๆนะครับกดเข้ามาหน้านี้แล้วนะครับก็เลื่อนลงมาสักเล็กน้อยนะครับก็จะเห็นคำว่า ป้อนรหัสอ้างอิงนะครับตัวนี้นะครับเพื่อจะได้รับในส่วนของ ศูนย์จุดห้า บาทเนี่ยฟรีไปเลยนะครับเพื่อนๆก็เลื่อนลงมาสักเล็กน้อยนะครับแล้วก็เอาสิ่งนี้ให้ผมสิ่งที่ผมเนี่ยให้คัดลอกนะครับแล้วก็เอามาวางตรงรหัสเชิญตรงนี้ได้เลยนะครับหรือเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ยังไม่ทำการคัดลอกเนี่ยก็สามารถจะพิมพ์ได้เช่นกันเนาะ โดยพิมพ์พร้อมภาษาอังกฤษนะครับพิมพ์ใหญ่สะเอ่อ G สาม สี่ ศูนย์ หนึ่ง สี่ หก หนึ่งนะครับแล้วก็กดยืนยันได้เลยนะครับใครที่ใส่ไปแล้วนะครับก็จะได้รับในส่วนของ ศูนย์จุดห้า บาทเนี่ยฟรีไปเลยนะครับเข้าในส่วนของเอ่อ True Money Wallet เลยนะครับก็จะเป็นยอดรวมตรงนี้นะครับโอเคนะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆเนี่ยทำตามที่ผมบอกครบทุกอย่างแล้วนะครับ เพื่อนๆก็จะเข้าสู่หน้าต่างประมาณนี้นะครับ ซึ่งเพื่อนๆเนี่ยก็จะเห็นยอดเงินนะครับที่เราเนี่ยเก็บสะสมมาเนาะหลังจากที่ใครเนี่ยสมัครใหม่นะครับ โอเคนะครับ ส่วนนะครับเอ่อทำไงนะครับถึงจะได้เงินนะครับเพิ่มเนาะเราก็จะได้ในส่วนของ สอง แบบนะครับ แบบแรกก็คือยอดเงินในส่วนของ True Money Wallet เลยนะครับ และก็ในส่วนของยอดเหรียญนะครับ ซึ่งเหรียญตรงนี้เราก็สามารถที่จะมาแลกเป็นเงินได้นะครับ โดยเอา หมื่น เหรียญเนี่ยแลกเป็นเงินสดได้เลยนะครับ ซึ่งวิธีการหาเหรียญนะครับ ก็ได้มาจากที่เราเนี่ยดูวิดีโอเนาะสำหรับผู้ใช้ใหม่เท่านั้นนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาอธิบายเพิ่มเติมแล้วกันเนาะ ส่วนวิธีการถอนนะครับ หลังจากที่ใครทำตามที่ผมบอกครบทุกขั้นตอนแล้วนะครับ ก็จะมียอดเงินคงเหลือเนาะ แล้วเราก็กดตรงถอนได้เลยนะครับ เพื่อที่จะเข้าสู่หน้าต่างเมนูการถอนเนาะ ซึ่งนะครับมันมีฟังก์ชันใหม่ก็คือในส่วนของการถอนทั้งหมดนะครับ ซึ่งทั้งหมดตรงนี้นะครับก็สามารถที่จะถอนเข้าในส่วนของ True Money Wallet ทั้งหมดเลยนะครับ ก็คือยอดเงินที่เรามีเท่าไหร่เนี่ยก็คือถอนเข้าได้หมดเลยนะครับ โอเคนะครับ รายได้ย้อนหลังนะครับที่ผมได้ในส่วนของแอปนี้นะครับก็คือ สามร้อยหกสิบสี่ บาทนะครับ โอเค กด ถอนนะครับ แต่ว่าผมลืมเลือกจำนวนเงินเนาะ โอเค กดซึ่งนะครับคนดูคนไหนนะครับที่ดูคลิปวิดีโอนี้นะครับ สมัครตามที่ผมบอกแล้วเนี่ยขั้นต่ำก็คือมันจะแลกเข้าในส่วนของ True Money Wallet ก็คือขั้นต่ำหนึ่งบาทนะครับ เพื่อนๆก็เลือกในส่วนของ หนึ่ง บาทได้เนาะ ส่วนผมจะเลือกเป็นทั้งหมดนะครับ ก็ จะแลกเงินทั้งหมดเลยนะครับ กดถอนปุ๊บนะครับ โอเค รอสักครู่นะครับ ซึ่งแอปเนี้ยผมได้ทำการถอนไปทั้งหมดนะครับ ประมาณสัก ห้าหก ครั้งได้นะครับ แล้วก็รวมเป็นเงินก็ สามร้อยหกสิบสี่ บาทนะครับ โอเค หลังจากที่เรานะครับกดเข้ามาแล้วนะครับ หน้าต่างที่มันจะขึ้นก็คือหน้าต่างประมาณนี้นะครับ ก็จะรวมยอดที่เราเนี่ยจะทำการถอนนะครับ ก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด บาทนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็คือยอดเงินทั้งหมดที่ผมได้มีนะครับ ในส่วนของการเชิญเพื่อน การเล่นกิจกรรมต่างๆนะครับ โอเค กดถอนเงินได้เลยนะครับ เพื่อที่จะทำการถอนเนาะ โดยการกดเข้าไปหนึ่งทีนะครับ จากนั้นนะครับ มันก็จะยืนยันให้เราเนี่ยยืนยันอีกรอบนะครับ ว่าจำนวนที่ถอนเนี่ยคือ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด บาทนะครับ ให้เราเนี่ยเช็คดูเนาะว่ามันถูกต้องหรือเปล่านะครับ แล้วกดยืนยันเพื่อถอนได้เลยนะครับ หลังจากเนี่ยเพื่อนๆนะครับยืนยันการถอนแล้วนะครับ เพื่อนๆนะครับก็จะมีการเอ่อ ตัวนี้นะครับ หรือว่ามี ไอ ดี นะครับที่เราเนี่ยได้ทำการถอนนะครับ เพื่อนๆก็สามารถที่จะเช็คได้เนาะ ซึ่งการถอนนะครับจะใช้เวลาหนึ่งนะครับถึงสองนาทีนะครับในการที่ถอนหนึ่งครั้งนะครับ ก็คือเข้าเลยเนาะ ก็เพื่อนๆเนี่ยก็สามารถที่จะกดเข้าไปกลับสู่หน้าหลักได้เลยนะครับ ส่วนสลิปการถอนต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมก็จะให้ดูตอนท้ายคลิปเนาะ หลังจากที่เราถอนไปแล้วนะครับจำนวนเงินนะครับก็จะหายไปนะครับ แล้วก็เป็นศูนย์เนาะ ก็สามารถที่จะมาเช็คได้นะครับ โอเคนะครับ ส่วนเงินสดนะครับ หรือว่าประวัติของเราเนี่ยก็คือได้ทำการเบิกถอนเนาะ ก็คือตัวเนี้ยหนึ่งร้อยยี่สิบแปด บาทนะครับ ผมก็ทำการถอนไปแล้วนะครับ โอเคนะครับ ส่วนเพื่อนๆนะครับ คนไหนที่ยังงงอยู่นะครับว่าเออวิธีการหาแต้มหาเงินมันทำยังไงนะครับ ซึ่งผมก็จะบอกหลักๆเลยนะครับ หลักๆนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ อย่างแรกก็คือการเชิญเพื่อนนะครับ ตัวนี้นะครับ หรือว่ากดเข้าไปตรงเชิญนะครับ กดเข้าไปได้นะครับ สามารถที่จะกดเข้าไปได้เนาะกดเข้าไปหนึ่งทีนะครับ จากนั้นนะครับ ก็จะขึ้นหน้าต่างประมาณนี้ เราจะแชร์ไปยัง Message นะครับ หรือว่าจะแชร์ไปในข้อความ หรือว่าจะเป็น Facebook นะครับ เอส เอ็ม เอส อะไร Gmail เนี่ยได้หมดเลยนะครับ แต่ว่าผมก็แนะนำให้คัดลอกลิงก์ดีกว่านะครับ พอกดคัดลอกลิงก์ปุ๊บนะครับ เพื่อนๆเนี่ยก็เอาลิงก์ที่คัดลอกเนี่ยมาวางใต้คลิปวิดีโอของผมเนาะ หรือว่าให้เพื่อนๆของเพื่อนๆเนี่ยดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็ใส่รหัสเชิญเนาะในส่วนของของเพื่อนๆเองนะครับ แล้วเพื่อนๆเนี่ยก็จะได้รับนะครับหนึ่งคนเนี่ยก็คือ สี่ บาทนะครับ แต่นะครับเพื่อนๆของเพื่อนๆเนี่ยใส่เข้ามานะครับ แล้วนะครับเพื่อนๆของเพื่อนๆเนี่ยทำภารกิจนะครับ ในส่วนของเล่นแอป TikTok นะครับ เป็นเวลา สาม วัน เจ็ด วัน สิบสี่ วัน ก็คือเล่นไปทั้งหมด สิบห้า วันนั่นแหละนะครับ รวมไปนะครับ ก็คือ หนึ่ง คนเนี่ยเราก็จะได้ในส่วนของ ยี่สิบสอง บาทเลยนะครับ ซึ่งเพื่อนๆก็ สามารถที่จะไปเชิญเพื่อนๆได้นะครับ อาจจะงงนิดนึงนะเพราะว่าคำซ้ำเนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับ โอเคนะครับ ส่วนการหาแต้มวิธีที่สองนะครับ ก็ได้มาจากที่เราเนี่ยทำการดูวิดีโอนะครับ ซึ่งวิดีโอที่ผมพูดเนี่ยก็คือวิดีโอในส่วนของ TikTok นะครับ แล้วมันก็จะมีให้เราเนี่ยเก็บเหรียญเนาะ ซึ่งเหรียญตัวนี้เราก็สามารถเนี่ยไปเก็บได้นะครับ หรือว่าไปตามล่าได้เนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะมาสอนอีกทีนะครับ โอเคนะครับ วิธีการหาแต้มหลักๆเนี่ยก็ได้มาจากการที่เราเนี่ยเชิญเพื่อนนะครับ แล้วก็เล่นในส่วนของแอปกิจกรรมต่างๆนะครับในแอป TikTok เนาะ เราก็สามารถมาดูวิดีโอนะครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ทำการกรอกหรือว่าใส่โค้ดของผมมาแล้วเนี่ย เพื่อนๆก็ทำการเล่นให้ครบจำนวนเอ่อสิบห้า วันด้วยนะครับ ก็เล่นไปเนี่ยวันหนึ่งก็ประมาณ สิบ นาทีนะครับ เพื่อนๆก็ฝากด้วยนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆเล่นนะครับครบ สิบสี่ สิบห้า วันเนี่ยผมก็จะได้รับในส่วนของ ยี่สิบสอง บาทเนี่ยฟรีไปเลยนะครับ โอเคนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูประวัติการถอนนะครับ หรือว่าสลิปการถอนนะครับ ว่าจะเข้าจริงหรือเปล่านะครับ ในส่วนของเงินตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็คือประวัตินะครับที่ได้ทำการถอนนะครับจำนวนเงิน หนึ่งร้อยยี่สิบแปด บาทนะครับ เข้าในส่วนของเอ่อบัญชี True Money Wallet นะครับ ก็คือยอดในส่วนของการเติมเงินเนาะ แล้วก็จำนวนเงิน หนึ่งร้อยยี่สิบแปด บาทนะครับ ก็ถือว่าเป็นการเข้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของเงินทั้งหมดที่ผมได้ทำการถอนไปเนาะ ก็ยืนยันอีกรอบนะครับสำหรับแอปพลิเคชัน TikTok นะครับ เพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะเล่นได้ทุกคนเนาะ โดยเข้าไปเล่นได้นะครับ แล้วก็การดูวิดีโอเนี่ยเราก็สามารถที่จะทำเงินได้นะครับ ซึ่งเพื่อนๆคนไหนนะครับที่สงสัยตรงไหนนะครับ ก็สามารถที่จะ คอมเมนต์ได้นะครับ คอมเมนต์พูดคุยกันได้เนาะ หรือว่าจะ inbox มาที่เพจก็ได้นะครับ ผมก็รอตอบอยู่เนาะ โอเคนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็น่าจะมีแค่นี้นะครับ ถ้าเกิดใครชอบนะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอบคุณมากที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณครับผม ก็หนึ่งร้อยยี่สิบแปด บาท confirm นะครับว่าเข้าเนาะ โอเค